สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PalmBR สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปในช่อง PalmBR เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง PalmBR ด้วยนะครับ
สำหรับ EP ที่ 66 นี้นะครับ ผมก็จะมาเจาะลึกข้อมูล 10 หุ้นปลอดภัยจากเศรษฐกิจโลกที่กำลังวุ่นวายนะครับ เนื่องจากเศรษฐกิจโลกในปัจจุบันพบว่ามีอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้น ประกอบกับค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ อีกทั้งปัญหาการขาดแคลนอาหารที่ทำให้หลาย ๆ ประเทศระงับการส่งออกผลิตภัณฑ์ที่จะใช้เป็นอาหารทำให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนั้นช้าลงนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยนั้นก็ได้รับผลกระทบพอสมควร แต่ก็ยังมีหุ้นบางกลุ่มที่สามารถลงทุนได้นะครับ ซึ่งจะมีหุ้นอะไรบ้างมารับชมกันได้เลยครับสำหรับหุ้นตัวแรกนะครับก็คือ CPF บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ประกอบธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมและอาหาร จำแนกออกเป็น 3 ประเภท คือ 1. ธุรกิจอาหารสัตว์ ได้แก่การผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์ 2. ธุรกิจเลี้ยงสัตว์แปรรูป ได้แก่การเพาะพันธุ์สัตว์ การเลี้ยงสัตว์เพื่อการค้า และการแปรรูปเนื้อสัตว์ขั้นพื้นฐาน และ 3. ธุรกิจอาหาร ได้แก่การผลิตเนื้อสัตว์แปรรูป และการผลิตผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูป รวมทั้งกิจการค้าปลีกอาหารและร้านอาหารด้วยครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 26 บาทต่อ 1 หุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็พบว่ามีแนวโน้มราคาคงที่ครับ ราคาย้อนหลัง 1 เดือน พบว่าเพิ่มขึ้น 7.59% และราคาย้อนหลัง 6 เดือน พบว่าเพิ่มขึ้น 2.41% ครับ มาดูกันที่งบการเงินไตรมาส 1 ปี 65 พบว่ามีสินทรัพย์รวม 837,120 ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ 139,000 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ 2,800 ล้านบาทครับ มี PE อยู่ที่ 24.49 เท่า PBV อยู่ที่ 1 เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน 2.5% ครับ การจ่ายปันผลปี 65 พบว่าได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้ว 1 ครั้งในช่วงเดือนพฤษภาคม เงินปันผลอยู่ที่ 25 สตางค์ต่อ 1 หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ 2 ครั้ง และจะมีการจ่ายเงินปันผลอีกครั้งในช่วงเดือนกันยายนสำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่น้อยกว่า30%ของกำไรสุทธิประจำปีครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือ CPN บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจพัฒนาและให้เช่าพื้นที่ศูนย์การค้าขนาดใหญ่ และประกอบธุรกิจศูนย์การค้าเช่น อาคารสำนักงาน โรงแรม ศูนย์อาหาร รวมถึงการลงทุนในกองทุนรวม และการเป็นผู้บริหารอสังหาริมทรัพย์ของกองทุนรวม และกองทรัสต์ครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 60 บาท 75 สตางค์ต่อ 1 หุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็พบว่ามีแนวโน้มราคาคงที่นะครับ ราคาย้อนหลัง 3 เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น 12.9% และราคาย้อนหลัง 6 เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น 10.36% ครับ มาดูกันที่งบการเงินไตรมาส 1 ปี 65 พบว่ามีสินทรัพย์รวม 264,879 ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ 8,400 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ 2,300 ล้านบาทครับ มี PE อยู่ที่ 48.14 เท่า PBV อยู่ที่ 3.6 เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน 0.99% ครับ การจ่ายปันผลปี 65 ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้ว 1 ครั้งในช่วงเดือนพฤษภาคม เงินปันผล 60 สตางค์ต่อ 1 หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ 1 ครั้ง สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่า 40% ของกำไรสุทธิจากการดำเนินงานของงบการเงินรวมครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็เป็น TVO บริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นและวัตถุดิบอาหารสัตว์ โดยจะผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศ โดยแบ่งผลิตภัณฑ์ออกเป็น 2 กลุ่มประกอบไปด้วย 1 ผลิตภัณฑ์น้ำมันถั่วเหลืองสำหรับปรุงอาหาร และ 2 ผลิตภัณฑ์กากถั่วเหลืองครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 31.75 บาทต่อ 1 หุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็พบว่ามีแนวโน้มราคาที่คงที่นะครับ ราคาย้อนหลัง 3 เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น 1.57% และราคาย้อนหลัง 6 เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น 5.74% ครับ มาดูกันที่งบการเงินไตรมาส 1 ปี 65 พบว่ามีสินทรัพย์รวม 14,687 ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ 9,300 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ 660 ล้านบาทครับ มี PE อยู่ที่ 13.91 เท่า PBV อยู่ที่ 2.52 เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน 6.93% ครับ ซึ่งหุ้นตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่มีการจ่ายเงินปันผลค่อนข้างน่าพอใจเลยนะครับ การจ่ายปันผลปี 65 ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้ว 1 ครั้งช่วงเดือนพฤษภาคม เงินปันผลอยู่ที่ 90 สตางค์ต่อ 1 หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ 2 ครั้ง สำหรับการจ่ายเงินปันผลครั้งที่ 2 จะจ่ายเงินปันผลในช่วงเดือนกันยายนครับ สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่า60%ของกำไรสุทธิหลังหักภาษีเงินได้ครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือ CPI บริษัทชุมพรอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์น้ำมันปาล์มประเภทต่างๆ เช่นน้ำมันปาล์มดิบ น้ำมันปาล์มบริสุทธิ์ น้ำมันเมล็ดในปาล์มบริสุทธิ์ และน้ำมันปาล์มโอเลอิน ตารีลา สำหรับใช้ในตลาดผู้บริโภคทั่วไป รวมทั้งยังมีผลิตภัณฑ์พลอยได้อื่นๆ ที่สามารถใช้ในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ได้อีกด้วยครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 4.20 บาทต่อ 1 หุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็พบว่ามีแนวโน้มราคาที่เพิ่มขึ้น ราคาย้อนหลัง 3 เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น 11.36% และราคาย้อนหลัง 6 เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น 24.84% ครับ มาดูกันที่งบการเงินไตรมาส 1 ปี 65 พบว่ามีสินทรัพย์รวม 4,783 ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ 2,100 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ 150 ล้านบาทครับ มี PE อยู่ที่ 6.66 เท่า PBV อยู่ที่ 1.1 เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน 4.68% ครับ การจ่ายปันผลปี 65 ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้ว 1 ครั้งในช่วงเดือนพฤษภาคม เงินปันผลอยู่ที่ 19 สตางค์ต่อ 1 หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ 1 ครั้ง สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่น้อยกว่า40%ของกำไรสุทธิหลังหักสำรองตามกฎหมายครับ หุ้นกลุ่มถัดไปจะเป็นกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ BDMS บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่ของประเทศ โดยมีโรงพยาบาลเครือข่ายในไทยและกัมพูชา ดำเนินการภายใต้โรงพยาบาล 6 กลุ่ม คือกลุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพ กลุ่มโรงพยาบาลสมิติเวช กลุ่มโรงพยาบาลพญาไท กลุ่มโรงพยาบาลเปาโล กลุ่มโรงพยาบาลรอยัล และโรงพยาบาล BNS ครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 25.50 บาทต่อ 1 หุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็พบว่ามีแนวโน้มราคาคงที่ ราคาย้อนหลัง 3 เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น 13.92% และราคาย้อนหลัง 6 เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น 14.89% ครับ มาดูกันที่งบการเงินไตรมาส 1 ปี 65 พบว่ามีสินทรัพย์รวม 131,097 ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ 23,000 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ 3,400 ล้านบาทครับ มี PE อยู่ที่ 41.15 เท่า PBV อยู่ที่ 4.73 เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน 1.73% ครับ การจ่ายปันผลปี 65 ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้ว 1 ครั้งในช่วงเดือนเมษายน เงินปันผลอยู่ที่ 20 สตางค์ต่อ 1 หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ 1-2 ครั้ง สำหรับการจ่ายเงินปันผลครั้งที่ 2 จะจ่ายเงินปันผลในช่วงเดือนตุลาคมครับ สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่า50%ของกำไรสุทธิตามงบการเงินรวมครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือ BH บริษัทโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจโรงพยาบาลเอกชน ภายใต้ชื่อโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลให้บริการทางการแพทย์แบบครบวงจร ทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน และลงทุนในธุรกิจการพยาบาล และธุรกิจที่เกี่ยวข้องด้วยครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 171.50 บาทต่อ 1 หุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็พบว่ามีแนวโน้มราคาคงที่ ราคาย้อนหลัง 3 เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น 11.25% และราคาย้อนหลัง 6 เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น 14.19% ครับ มาดูกันที่งบการเงินไตรมาส 1 ปี 65 พบว่ามีสินทรัพย์รวม 21,828 ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ 4,100 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ 720 ล้านบาทครับ มี PE อยู่ที่ 73.79 เท่า PBV อยู่ที่ 7.59 เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน 1.87% ครับ การจ่ายปันผลปี 65 ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้ว 1 ครั้งในช่วงเดือนพฤษภาคม เงินปันผลอยู่ที่ 2 บาท 5 สตางค์ต่อ 1 หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ 2 ครั้ง สำหรับการจ่ายเงินปันผลครั้งที่ 2 จะจ่ายในช่วงเดือนกันยายนครับ สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผล เมื่อบริษัทมีกำไรสุทธิที่จะจ่ายให้แก่ผู้ถือหุ้นได้ โดยบริษัทจะจ่ายให้แก่ผู้ถือหุ้นตามสิทธิ์ก่อนครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็จะเป็นหุ้นกลุ่มพลังงาน ซึ่งนั่นก็คือ BCP บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจโรงกลั่นน้ำมัน การค้าน้ำมัน และธุรกิจการตลาด รวมถึงลงทุนในธุรกิจพลังงานไฟฟ้าสีเขียว ธุรกิจผลิตภัณฑ์ชีวภาพ ธุรกิจทรัพยากรธรรมชาติ และการพัฒนาธุรกิจใหม่ครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 32 บาท 25 สตางค์ต่อ 1 หุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็พบว่ามีแนวโน้มราคาคงที่ครับ ราคาย้อนหลัง 3 เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น 4% และราคาย้อนหลัง 6 เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น 26.21% ครับ มาดูกันที่งบการเงินไตรมาส 1 ปี 65 พบว่ามีสินทรัพย์รวม 220,460 ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ 69,000 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ 4,300 ล้านบาทครับ มี PE อยู่ที่ 4.52 เท่า PBV อยู่ที่ 0.75 เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน 6.2% ครับ การจ่ายปันผลปี 65 ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้ว 1 ครั้งในช่วงเดือนเมษายน เงินปันผลอยู่ที่ 1 บาทต่อ 1 หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ 1-2 ครั้ง สำหรับการจ่ายเงินปันผลครั้งที่ 2 จะจ่ายเงินปันผลในช่วงเดือนกันยายนครับ สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่น้อยกว่า30%ของกำไรสุทธิหลังจากการหักทุนสำรองต่างๆ ทุกประเภทตามข้อบังคับของบริษัทครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือ PTTEP บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจหลักด้านการสำรวจพัฒนาและผลิตปิโตรเลียม ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศ เสริมสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศ รวมทั้งลดการพึ่งพาการนำเข้าปิโตรเลียมจากต่างประเทศ และปัจจุบันดำเนินธุรกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 165.50 บาทต่อ 1 หุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็พบว่ามีแนวโน้มราคาที่เพิ่มขึ้น ราคาย้อนหลัง 3 เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น 17.36% และราคาย้อนหลัง 6 เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น 31.78% ครับ มาดูกันที่งบการเงินไตรมาส 1 ปี 65 พบว่ามีสินทรัพย์รวม 83,881 ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ 68,000 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ 10,500 ล้านบาทครับ มี PE อยู่ที่ 17.36 เท่า PBV อยู่ที่ 1.59 เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน 3.02% ครับ การจ่ายปันผลปี 65 ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้ว 1 ครั้งในช่วงเดือนเมษายน เงินปันผลอยู่ที่ 3 บาทต่อ 1 หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ 2 ครั้ง สำหรับการจ่ายเงินปันผลครั้งที่ 2 จะจ่ายเงินปันผลในช่วงเดือนสิงหาคมครับ สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่น้อยกว่า30%ของกำไรสุทธิหลังจากหักภาษีเงินได้แล้วในแต่ละปีครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือ Gulf บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจเป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจแบบ Holding Company ในกลุ่มธุรกิจหลักด้านการผลิตและจำหน่ายพลังงานไฟฟ้า รวมทั้งมีการร่วมลงทุนพลังงานไฟฟ้าในต่างประเทศ และธุรกิจอื่นๆ เช่น ลงทุนในธุรกิจการสื่อสาร และธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล ปัจจุบันมีกำลังการผลิตไฟฟ้าติดตั้งรวม 11,910 เมกะวัตต์ครับราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 47.75 บาทต่อ 1 หุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็พบว่ามีแนวโน้มราคาที่คงที่ ราคาย้อนหลัง 6 เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น 13.17% และราคาย้อนหลัง 1 ปีพบว่าเพิ่มขึ้น 43.18% ครับ มาดูกันที่งบการเงินไตรมาส 1 ปี 65 พบว่ามีสินทรัพย์รวม 382,192 ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ 20,600 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ 3,300 ล้านบาทครับ มี PE อยู่ที่ 59.4 เท่า PBV อยู่ที่ 5.41 เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน 0.92% ครับ การจ่ายปันผลปี 65 ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้ว 1 ครั้งในช่วงเดือนเมษายน เงินปันผลอยู่ที่ 44 สตางค์ต่อ 1 หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ 1 ครั้ง สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่า30%ของกำไรสุทธิตามงบการเงินเฉพาะกิจการของบริษัทครับ และหุ้นตัวสุดท้ายนะครับก็เป็นหุ้นที่เกี่ยวกับการขนส่งทางเรือ ซึ่งนั่นก็คือ RCL บริษัท RCL จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ทางทะเลที่มีฐานประกอบกิจการในไทย โดยมีเครือข่ายสำนักงานที่ครอบคลุมภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คาบสมุทรเอเชียใต้ และตะวันออกกลางครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ 45 บาทต่อ 1 หุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็พบว่ามีแนวโน้มราคาที่คงที่ ราคาย้อนหลัง 1 เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น 4.49% และราคาย้อนหลัง 6 เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น 12.73% ครับ มาดูกันที่งบการเงินไตรมาส 1 ปี 65 พบว่ามีสินทรัพย์รวม 46,050 ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ 14,000 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ 8,200 ล้านบาทครับ มี PE อยู่ที่ 1.66 เท่า PBV อยู่ที่ 1.13 เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน 12.9% ครับ การจ่ายปันผลปี 65 ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้ว 1 ครั้งในช่วงเดือนพฤษภาคม เงินปันผลอยู่ที่ 3 บาทต่อ 1 หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ 1-3 ครั้งแล้วแต่ผลประกอบการครับ สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่เกิน50%ของกำไรสุทธิของบริษัทและบริษัทย่อยครับ สรุปข้อมูล 10 หุ้นปลอดภัยจากเศรษฐกิจโลกที่กำลังวุ่นวาย ผมก็ได้สรุปข้อมูลโดยคัดหุ้นจากกลุ่มธุรกิจที่คาดว่าจะไม่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจณปัจจุบันนะครับ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยหุ้นกลุ่มค้าปลีก หุ้นกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันพืช หุ้นกลุ่มโรงพยาบาล หุ้นกลุ่มพลังงาน และหุ้นกลุ่มขนส่งทางเรือนะครับ ผมก็ขอฝากข้อมูลไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนให้กับนักลงทุนทั้งมือเก่าและมือใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับแต่การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปแนะนำหุ้นแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง PalmBR ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ